โรงเรียนนี่ดีมาก
อืมดีมากนะคะ
อยากจะให้มีโอกาสได้แสดงผลงาน
เมื่อสักครู่
ปีละครั้งก็ยังดี
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่เอาเมื่อสักครู่ก่อนค่ะพิธีกรบอกว่าท่านจะรีบไปงานข้างนอกท่านผอก็เลยทำยังไงดีเด็กท่านถึงจะเห็นก็เลยรีบให้เด็ก move มาทางนี้เฉยๆ
ไม่แต่ว่า
จริงๆแล้วแพนอยู่ข้างใน
ไม่ถ้าเรา แพลนไว้อะ ข้างในนะมันเอาว่าเป็นแก้ไขใหม่
ค่ะ ก็คือในส่วนของ กระบวนการของการจัดงานของทีมงานโรงเรียนเนาะส่วนตัวครูจิ๋มเองก็คือชื่นชมเด็กๆนะคะว่าเด็กๆกล้าแสดงออกมากเลยเมื่อ move ปุ๊บเด็กๆจัดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เออยังตกใจนะคะไม่หายนะ
เนี่ย อยากจะให้ งานกิจกรรมแบบเนี้ยอยู่ข้างในใช่อยู่ข้างในเพื่
เชื่อ เชื่อไหมครั้งแรกของการออกงานนะคะ ครั้งแรก
อที่จะ แขกผู้มีเกียรติที่มาได้เห็น
ค่ะ
แล้วเวทีข้างหน้าก็ไม่ต้องจัดวิริสมาราถึงเต็มโต๊ะก็ไม่จำเป็น
อ๋อไม่ใช่สิ ใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ
เอาไว้แผนไว้ว่านี่คนดูแขกผู้มีเกียรติอยู่ข้างในใช่ไหมประธานก็อยู่ข้างในคนมาร่วมงานอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ไว้
ไว้โอกาสต่อไป
จะปรับ ค่ะโอกาสต่อไป
ยินดีมาก
ค่ะค่ะนี่คือ การ feedback ของผู้สื่อข่าวนะคะของเรานะคะทีนี้นะคะ เรียนว่าการแข่งรำวงมาตรฐานเนี่ยเป็นการแสดงครั้งที่2จากวันรักไทยวันที่4ที่ผ่านมาจึงได้ประสบการณ์ตรงนี้นะคะปรับในเรื่องของเครื่องแต่งกายค่ะปกตินะคะปกติจะเป็นสีเขียว วันนี้โชว์คือสีม่วงเดี๋ยวแข่งขันเราจะกลับไปเป็นสีเขียวอีกนะคะ
ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
ก็ขอให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้
แล้วก็ขออวยพรให้พวกเราหน่อยค่ะเด็กๆคะพนมมือค่ะท่านนักข่าวบอกว่า
ครับ ก็ขอให้ <laughs>
เด็กๆเก่งมากชื่นชม
คุณครูและก็เด็กๆ ตั้งใจ
ค่ะ
แล้วก็ฝึกขยันฝึกเชื่อฟังครู
ค่ะ
แล้วก็ ให้มีผลงานเยอะๆแล้วก็เป็นคนเก่ง
ค่ะ เป็นคนเก่ง
เรียนดีๆแล้วก็เป็นคนรักที่รักของพ่อแม่ต่อไปนะ
สาธุ เย้ถ้าชนะท่านผอ.บอกว่าชาบูใช่ไหม โอ้โหเดลูคีนใช่ไหมจัดไปค่ะเพราะว่าป.3 ค่ะ ใช่ค่ะ
ป .3 เหรอ
ใช่ค่ะป.3ค่ะไม่ใช่ป.6นะคะ <chuckles> งอแงค่ะ